ครับ สวัสดีครับ สวัสดี มื้อนี้เฮามาอัปเดตให้อาหารปลาดุกอีกแล้วครับ นี่บ่อเนาะพี่น้อง สงสัยสิหิวครับ น้ำหมักของเฮาอยู่แท็งก์น้ำมันครับ ออกน้ำเฮา เฮาสิมาให้อาหาร ก็สิหิวแล้วนะครับ ให้กับเช้าแลงครับ หัวอาหารเนาะ เม็ดขนาดกลางครับ โอ้ย เพิ่นหิว ให้พอดีเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสะให้มันเหลือเด้อครับ ถ้ามันกินพอดี ถ้ามันเหลือมันสิเฮ็ดให้น้ำเสียครับ เสียเร็ว 300 ตัวเฮา นั่นแหละ บ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง กินได้แล้วเด้อครับนี่นะครับ 2 ขีด 3 ขีดนะครับ 3 ตัวโลนะครับ 3 ตัวโลได้แล้วนะครับ สาดไปเลยครับ พูนบ่อพูน พูนอีกบ่อหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็สี่บ่อ ปลานุ่น ปลานุ่นบ่มีปลาดุกครับ ตรงนู้นผมก็สิเลี้ยงปลารวมเนาะ พวกปลานิล ปลาหมอ แล้วก็ปลาบู่ตัวน้อยๆครับ ใหญ่แล้ว อยู่นี่ก็มีปลาดุกกับปลาบู่นะครับ บ่อนี่ที่ผมเอา นี่ครับ แผ่นไม้ อาศัยว่าพวกให้พวกปลาบู่นะครับ อาศัยตัวใหญ่แล้วครับ ปลาบู่ ที่ปลาที่เฮาไปยกยอมาก็มาใส่ โอ้ เพิ่นหิว นี่ใส่ขนาดกลางครับ จั่งพอดี ถ้าใหญ่มันบ่ค่อยมักเท่าใด ถึงปลาดุกเฮาสิใหญ่แล้วก็ซ่างนะครับ มันมักเม็ดพวกขนาดกลางครับ เม็ดใหญ่มันอาจสิแข็งไปก็บ่ฮู้นะครับเนาะ กินนำแน่ล่ะครับ เอามาลองมากินเบิ่งแล้ว เอามาย่างมาหยังนะครับ ก็บ่คาวนะครับ คาวอยู่ครับ คาวเดียวเบิดเนาะ มาย่างทีละสี่ตัวห้าตัวนะครับ มาลาบแน่ย่างแน่ครับ พอได้เบิ่งนะครับ มีแต่อุปกรณ์หากินนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นยอเฮา อุปกรณ์หากินนะครับ แล้วแต่เฮาสิไปกิน หากินนะครับ คันไม้ไผ่ว่าสิเฮ็ดคันยอนะครับ โอ้ อุปกรณ์เฮามีหลายครับ ก็ให้อาหารอันค่าเดียวก็เบิดล่ะ ให้มันพอดี พอ ตัวใหญ่แล้วเด้อพี่น้อง 3 ตัวโลได้แล้วครับ ถ้าใหญ่หลายมันก็บ่กล้ากินเนาะพี่น้องเนาะ ตัวส่ำนี้ล่ะกำลังกิน ใหญ่หลายผมก็บ่กิน มันก็แล้วแต่ผู้มักครับ ตัวส่ำนี้กำลังย่างนำตลาดนะครับ ก็กินก็กินครับ ทีนี้เฮาก็เลี้ยง มักเลี้ยงครับ แต่ว่าบ่ค่อยมักกินเนาะ มักเลี้ยงนะครับ เพื่อพี่น้องเพิ่นมานะครับ หาบ่มีแนวกิน เฮาก็เอาปลาเฮาเลี้ยงนี่แหละครับ กิน ครับ ผมยังกินบ่ทันเบิดเลย อันนี้กินเบิดแล้ว ต้องทยอยให้นะครับ เพราะว่าฮู้ว่าน้องเขาบ่ปุบปับปุบปับ บ่ฟ้าวกินแล้ว เฮาก็ถือว่ามันก็สิเริ่มอิ่ม เฮาก็บ่อยากให้มันเหลือ ถ้าเหลือแล้วมันจะเฮ็ดให้น้ำเสีย มันกินบ่เบิดนะครับ ปลาดุกเลี้ยงง่ายเด้อพี่น้อง เลี้ยงง่ายๆครับ บ่ต้องติดออกติดหยังนะครับ ความกว้างก็ประมาณนี้แหละครับเนาะ 2 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับ เลี้ยงง่ายๆครับ 2 เมตรคูณ 2 เมตร นี่ก็เอาไว้ถ้าใส่นะครับ พวกปลาบู่ มีปูนาพร้อมเด้อพี่น้อง ปูครับ ปูแล้วก็หอยเชอรี่เนาะ หอยเชอรี่มันไข่ลงเบิดแล้ว นี่ครับ เชอรี่มันลงเบิดแล้วนะครับ ปูนาก็ไข่เด้อพี่น้อง ลูกเต็มหน้าท้องอยู่ครับ ลงไปมันก็ย้านบ่ยังครับ เพราะว่ามันอยู่ในบ่อปลา คันออกมาครับ โอ้ย ปลาดุกอย่างมักเลยครับ ปลาดุก ปลาหมอพวกนี้อย่างมักเลยนะครับ มันก็สิกินกันอยู่ในนี่แหละนะครับ เฮาบ่ทันมีบ่อให้เพิ่น